คนเขาบอกว่าเผ็ดกว่าเดิม ลิ้นเปลี่ยนสี กินแล้วสีลิ้นเปลี่ยนนั้นดูลิ้นน้ององุ่นสิ ไหนดูลิ้นสิ เฮ้ย ลิ้นเปลี่ยนสีจริงด้วยดูสิ
วันนี้น้ององุ่นจะมาตามหาขนมพี่ฮายกับพี่เซน แม่ก็ไม่รู้ว่าเป็นขนมหน้าตาแบบไหนนะ น้องดิเซนเขาดีๆ ต้องหาก่อนใช่ไหม เอ๊ะมันเป็นขนมหน้าตาแบบไหนนะ ฮะ
หมด
เป็นขนมหน้าตาแบบไหนนะ ดูซิยังองุ่นหาเจอยัง ไหน นี่หรอ นี่หรอ แล้วมีอะไรอีก แล้วมีขนมอันไหนอีก ที่พี่ฮายกับพี่เซน
ก็ต่อไปนม
นม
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 สีดำ
นมเหรอ นมไหนอะ ไหนพี่ฮายเขากินอันไหน กินแลตตาซอยใช่ไหม เอาไหม เราจะตาม เราจะกินตามแบบพี่ฮายไม่ใช่หรอ เอาอันไหนดี แลตตาซอยนี่มีหลายอย่างเลยนะลูกนี่ แบบนี้ก็มีนะ
Okay.
อ่า
เดี๋ยวขวด
แบบนี้ก็มี แล้วก็แบบกล่องก็มี แล้วก็เป็นแบบนี้ จะเอารสไหนนี่ มันมีตั้งหลายอันเนี้ย
จะเปิดเลย
เอาไหน หนูจะเอาอันไหน อ่า ใช่ แลตตาซอยอ่ะ ฮะ อันนี้ใช่ไหม อ้าว ใส่กระเป๋าเลย อ่า ได้ละสองอย่างละ อ่า ไปดูอีกอย่างหนึ่ง ที่ ที่เขากินน่ะ ไปดูซิ ที่เขากินไปหาดูซิมีไหม ไปไปเร็วๆ ที่เขากิน ที่พี่เขากินอันไหน ขนมอะไรนะ
ช็อกโกแลต ช็อกช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต เอาไปหาดูซิมีไหม
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต องุ่นบอกว่าเป็นขนมช็อกโกแลตที่ พี่ฮายเขากินนะ แม่ก็ไม่เคยเห็นว่าเป็นแบบไหน
จำไม่ได้ จำรูปร่างไม่ได้เลย
เป็นแบบไหน ดูซิมีไหม
คล้ายๆแบบนี้แต่ไม่รู้ใช่แบบ
ไหน ใช่ไหม
แบบนี้คล้าย
คล้ายๆแบบนี้ แต่ไม่ใช่ ไม่มี ได้แค่เทสโต้
ๆมันมีอันใหม่ด้วยนะขนม
ฮะ ฮะ มีแค่เทสโต้ ไหน ปีโป้อันใหม่ อืม เป็นนม อันนี้ขนมอะไรเนี่ย อุ้ยขนมไข่ น่ารักซื้อไปไหม
อันนี้ขนมไอติม
ต้องสามสิบห้าบาท
นี่ขนมไอติมแม่
ไหน อู้ขนมไอติม
แต่สองครึ่ง
ไหน
สีดำแบบ
อืม เป็นขนมอะไรคะ
เนี่ยเขาบอกว่าอะไร ด็อปพับรถ
อ่า น้ององุ่นเก็บก่อน เฮ้ยอันนี้หรือเปล่าใช่ขนมอันนี้ไหมนี่นี่ใช่นี้ไหม ใช่นี้ไหมไม่ใช่หรอ สรุปตามหาขนมพี่ฮายแต่ ได้อะไรกับ ได้อย่างอื่นกลับไปด้วยของพี่ฮายนี่หาไม่เจอได้แค่สองอย่างเองใช่ไหม อืมเฮ้ยอันนี้ก็ไข่นะเนี่ย นี่ได้ไหมเนี่ย
ไข่ขาว
ฮะ แล้วก็อันนี้นะสรุป ของพี่ฮายนี่เราไม่ได้แล้ว มาได้อันนี้แทนอ้าวเก็บไปเลย
นี่คือพระเจ้าให้นะ
มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรใหม่ๆอีก
หนูอยากกินอันเนี้ยแม่
ที่ไหนอ่ะ
เนี่ยหนูอยาก
ดูสิ
กินนมอันเนี้ยเดี๋ยวหนูเอาไปให้
ของเยอะแยะเลย
A few moments later.
ตอนนี้นะคะเด็กๆกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะน้ององุ่นนะคะ ได้ขนมเทสโต้ส่วนน้องอลินก็ได้นมแลตตาซอยนะคะเหมือนพี่เซนกับเหมือนพี่ไฮเขาอยากจะลองกินดูว่ามันจะเป็นแบบไหนใช่ไหมพี่เซนกับพี่ไฮนี่คือเขาเป็นขวัญใจฟันน้ำนม องุ่นชอบไหมชอบพี่เซนกับพี่ไฮไหม ชอบไหม
เขาเป็นคนร้องเพลง
เขาเป็นคนร้องเพลงอะไรคะ
ตรงอย่าง
อ่ะเดี๋ยวอลินลองร้องให้แม่ฟังซิ
น้องหลบลิขสิทธิ์และยังบอยเธอไม่ยิ้มผู้ชายแบดบอยส่งยังแบดและยังบอยเธอไม่ยิ้มผู้ชายแบดบอยเธอมันจะแบดบอย
ลงยังแบด
โอ้โห
แบ ดบอย
โอ
หลบลิข้สิทธิ์
ยเก่งมากอ่ะน้ององุ่นลองแกะดูซิว่ามันจะ
ไออันนี้ไว้
เด็กๆจะกินได้ไหม
อันนี้ไว้อันหลังหนูอาจจะทนได้ก็ได้นะ
ทนได้ไหม อ่ะลองดูซิ
อันนี้ค่อยกินถ้าดูจาก
เขาเห็นพี่เซนกับพี่ไฮกินเขาก็บอกแม่ว่าเขาอยากจะลองกินแต่แบบเผ็ดจริงๆแล้วมันมีมันมีอีกรุ่นหนึ่งนะเป็นรุ่น limited แต่ที่เซเว่นอ่ะมันไม่มี แล้วก็น้ององุ่นจะไปตามหาขนมช็อกโกแลตด้วยแต่ขนมช็อกโกแลตก็ไม่มี
เราก็ได้นมมา
ใช่ อ่ะลองชิมดูซิไหนเป็นยังไง อ่ะลองกินซิเผ็ดไหมอ่ะ bad ไหม
ตื่นเต้นได้กินก็แบบ
อ่ะอ่ะ
ได้อยู่นะ
bad ไหม bad ไหมอ่ะกินเลยสิอ่ะเร็วเร็วเผ็ดแลบลิ้นเลยไหมเนี่ย
มัน
อืม เผ็ดไหม อู้เผ็ดเหรออลินเผ็ด เผ็ดไหม ไม่เผ็ดค่ะ
เผ็ดค่ะ ไม่เผ็ดเลย
องุ่นเผ็ดไหมองุ่นทนได้ไหมองุ่นทนได้จิ๊บจิ๊บใช่ไหม อืมจิ๊บจิ๊บแต่น้องอลินนี่คือกินน้ำแล้ว คนเขาบอกว่าเผ็ดกว่าเดิมลิ้นเปลี่ยนสี กินแล้วสีลิ้นเปลี่ยนนั้นดูลิ้นน้ององุ่นสิ ไหนดูลิ้นสิเฮ้ย ลิ้นเปลี่ยนสีจริงด้วยดูสิ ลิ้นกลายเป็นสีแดงเลยอะ
ของแม่ของแม่แล้วเฮ้ยแรงมาก
เดี๋ยวเราดูลิ้นน้องอลินสิว่าจะสีแดงไหม อืมนี่นะเขาบอกว่าลิ้นเปลี่ยนสีอะเปลี่ยนเป็นสีแดงเลยอะดูสิ
ทุกคน
เฮ้ย อลินต้องกินอีกแต่ขององุ่นลิ้นเปลี่ยนสีเป็นสีแดงเลยอะ
จริงเหรอ
จริงอ่ะอ่ะ ตอนนี้เด็กๆก็คือกินกันใหญ่เลยเพราะว่าอยากให้ลิ้นเปลี่ยนสีอลินเฮ้ยอลินลิ้นเปลี่ยนสีเลยอะเด็กเป็นสีอะไร
Okay.
ลิ้นกลายเป็นสีชมพูเลยองุ่นน่ะ เฮ้ยลิ้นกลายเป็นสีชมพูเลยอะ อืม
เขาบอกว่า
ทุกคนลิ้นน้ององุ่นแดงมากเลยดูสิ ดูอุ้ยแดงมากเลยอะ นะอลินน่ะแดงไหมอู้ไม่แดงตอนนี้น้ององุ่นจะกินนมเหมือนพี่เซนกับพี่ฮายอ่ะเจาะเลย พี่เซนกับพี่ฮายบอกว่าไง เราต้องดื่มนมทุกวันใช่ไหมเด็กๆเราต้องดื่มนมทุกวันนะคะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงอันนี้เป็นนมถั่วเหลือง เป็นยังไงองุ่นรสชาติ
อร่อยค่ะ
อร่อยนี่
เพื่อนๆมากินนมกันเยอะๆนะคะ จะได้โตเหมือนน้องเหมือนกับน้องลินนะคะ บ๊ายบาย